พี่จิ๊บพี่จิ๊บ พี่จิ๊บ พี่จิ๊บ นี่หมายความว่ายังไง ครอบครัวเดียวกันเนี่ยมาโกงกันแบบนี้เหรอ
อะไรนะ ฉันเนี่ยนะโกงแก ฟีฟ่าแกพูดแบบนี้ได้ยังไง
นี่ฟีฟ่าแกใจเย็นๆก่อนนะแกกับจิ๊บเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะพี่ว่ามีอะไรก็ค่อยๆพูดกันดีกว่าแกนั่งลงก่อนสิ
ผมไม่นั่ง พี่น้องกันเหรอ พี่น้องเขาทำกันแบบนี้เหรอ ไม่ว่ายังไงเนี่ยนะวันนี้เราต้องเคลียร์เรื่องนี้กันให้จบ
ฟีฟ่า แกมีเรื่องอะไร ไหน แกลองพูดให้พี่ฟังสิ
ก็สินค้าที่พี่ส่งให้ผมเนี่ย ที่จริงแล้วราคามันก็แค่ห้าแสนบาท แต่ทำไมพี่ขายให้ผมในราคาหนึ่งล้านบาทล่ะ ครอบครัวเดียวกันเนี่ยยังโกงกันแบบนี้เลย ผมถามจริงเลยนะพี่จิ๊บพี่มีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ฟีฟ่า ทำไมแกพูดกับพี่สาวของแกแบบนี้ล่ะ พี่คิดว่าระหว่างแกกับพี่สาวของแกเนี่ยต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่เลย
พอเถอะพี่ตั้ง พี่ไม่ต้องมาอธิบายอะไรทั้งนั้น เรื่องนี้เนี่ยพี่กับพี่จิ๊บต้องสมรู้ร่วมคิดกันอยู่แล้ว เพราะว่าผมเชื่อใจพวกพี่สองคนหรอกนะ ผมก็เลยสั่งสินค้ากับพวกพี่มาโดยตลอด แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย เพื่อนของผมเขาบอกกับผมว่า
คุณฟีฟ่าคะสินค้าตัวนี้เนี่ยคุณรับมาจากที่ไหนเหรอคะแล้วราคาเท่าไหร่เหรอ
สินค้าพวกนี้เนี่ยผมรับมาจากพี่สาวของผมเองครับราคาต่อห้าคอนเทนเนอร์เนี่ยแค่หนึ่งล้านบาทเองนะครับ
อะไรนะคะ หนึ่งล้านบาทเลยเหรอ สินค้าตัวนี้เนี่ยห้าตู้คอนเทนเนอร์มันแค่ห้าแสนบาทเองนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยห้าแสนบาท คนส่งเขาส่งราคานี้เขาได้กำไรตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะคะ
ฮะ เออ <laughs> เป็นไปไม่ได้หรอกมั้งครับพี่สาวของผมเขาบอกว่าราคานี้เนี่ยเป็นราคาส่งแล้วนะครับ
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะคะก็เพื่อนฉันคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ส่งสินค้าตัวนี้ล่ะค่ะสินค้ามีตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะคะ ถ้าคุณฟีฟ่าอยากได้เนี่ย ห้าตู้คอนเทนเนอร์ห้าแสนบาทก็ซื้อได้แล้วค่ะ ฉันว่านะคะ คุณฟีฟ่าเนี่ยน่าจะโดนพี่สาวของคุณหลอกแล้วล่ะค่ะ
ฟีฟ่า คนอื่นเขาจะพูดกับแกยังไงเนี่ยฉันก็ไม่รู้หรอกนะแต่ว่าฉันเนี่ยเป็นพี่สาวแท้ๆของแกแล้วฉันก็เลี้ยงดูแกมาตั้งแต่เด็ก ถามจริงเถอะฉันจะหลอกแกไปทำไม
นี่พี่จิ๊บ เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย พี่ไม่ยอมรับความจริงอีกเหรอ วันนี้ที่ผมมาหาพี่เนี่ยนะ ผมก็แค่อยากจะมาบอกกับพี่ว่าต่อไป ผมจะไม่สั่งสินค้ากับพี่อีกแล้ว แล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะ ต่อไปถ้าเกิดว่าพี่ไม่มีธุระอะไรกับผมเนี่ย รบกวนพี่อย่าติดต่อมาหาผมอีก เพราะว่าผม ไม่มีพี่สาวอย่างพี่
ฟีฟ่า แกระวังถูกคนอื่นเขาหลอกนะ
ต่อให้ผมจะโดนคนอื่นเขาหลอกเนี่ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่เหรอ อย่างน้อยๆเนี่ย มันก็ดีกว่าโดนคนในครอบครัวเดียวกัน ที่มันหลอกกันเอง พี่จิ๊บพี่จิ๊บครับพี่จิ๊บ พี่จิ๊บพี่พี่ช่วยผมหน่อยนะครับตอนนี้ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆอะ
ฟีฟ่า ฉันไม่สามารถช่วยแกได้หรอก แกไปให้คนอื่นเขาช่วยเถอะ
พี่จิ๊บแต่ว่าเราสองคนเป็นพี่น้องกันนะครับพี่จะทำเป็นไม่สนใจผมแบบนี้ไม่ได้นะ
แกยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ ว่าเราเป็นพี่น้องกันอะ ฟีฟ่า นี่แกลืมคำพูดที่แกเคยบอกฉันเมื่อเดือนที่แล้วไปแล้วเหรอ ว่าแกพูดว่าไง
พี่จิ๊บ ก็ก็ผมไม่รู้นี่ครับว่าเพื่อนของผมคนนี้มันจะหลอกผมอ่ะ พวกมันรู้หัวก็หลอกผมทั้งนั้นเลยอ่ะ
เจ้านายคะ เจ้านาย เจ้านายคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ ช่วงนี้สินค้าที่เรารับเข้ามามีปัญหาเยอะแยะเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าโทรมา complain แล้วก็ขอคืนสินค้าทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนนี้เราจะทำยังไงกันดีคะ
ครับผมรู้แล้วครับ เดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้เอง ครับฮัลโหลครับคุณอิงฟ้า คือตอนนี้เพื่อนที่คุณอิงฟ้าแนะนำให้ส่งสินค้าให้ผมอะครับ ตอนนี้สินค้าของเขามีปัญหามากเลยนะครับ
มีปัญหาเหรอ มีปัญหาคุณก็ไปหาเขาสิ จะมาหาฉันทำไม ฉันเนี่ยก็แค่คนแนะนำให้พวกคุณสองคนรู้จักกันก็แค่นั้นเอง พอดีว่าฉันมีธุระน่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะ
คุณอิงฟ้าครับ คุณอิงฟ้า คุณอิงฟ้า คุณอิงฟ้า
หมายเลขท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะ
เฮ้ย
ฟีฟ่า แกจะมาพูดเรื่องพวกนี้กับฉันทำไม ในสายตาของแกเนี่ย ฉันมันก็เป็นแค่คนลวงโลกคนหนึ่งไม่ใช่หรอ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะ ฉันก็ไม่เคยได้กำไรจากแกเลยแม้แต่บาทเดียว แกยังมองว่าฉันเป็นฝ่ายผิดเลย
พี่จิ๊บครับ พี่ช่วยยืมสินค้าให้ผมล็อตหนึ่งก่อนได้ไหมครับ ตอนนี้บริษัทของผมเนี่ยกำลังจะล้มละลายแล้ว เงินที่ผมมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย ก็โดนพวกมันโกงไปหมดแล้วอะ
โดนโกง มันก็เป็นเรื่องธรรมดานี่ คนเราทำธุรกิจ มันก็ต้องมีขาดทุนกันบ้าง ก็ถือซะว่าซื้อประสบการณ์ก็แล้วกันนะ นี่ ฟีฟ่า ฉันกับพี่เขยของแกเนี่ย เราเคยห้ามปรามแกแล้วนะ แต่แกก็ไม่ยอมฟัง แถมแกยังคิดว่าพวกเราสองคนเนี่ยไม่หวังดีกับแกอีก งั้นก็ดี ต่อจากนี้ไปเนี่ยนะ ฉันก็จะไม่ยุ่งเรื่องของแกอีกต่อไปละ
พี่จิ๊บ พี่ต้องเห็นน้องชายของพี่คนนี้เนี่ย ขาดทุนย่อยยับก่อนหรือไงอะ พี่ถึงจะพอใจอะ
ฟีฟ่า พ่อแม่ของเรา ร่างกายก็ไม่แข็งแรง ตั้งแต่เด็กฉันก็เป็นคนดูแลแกมาเอง เพื่อที่จะทำให้แกได้เรียนต่อเนี่ยนะ ฉันก็เลยต้องยอมเสียสละออกไปทำงาน ออกไปหาเงิน เพื่อที่จะส่งเสียแกเรียน พอแกเรียนจบ แกบอกว่าแกอยากทำธุรกิจ ฉันก็เปิดบริษัทให้กับแก ส่งสินค้าให้กับแก แล้วลูกค้าของแกเนี่ยนะ ฉันก็เป็นคนหาให้ เงินลงทุนทุกบาททุกสตางค์ฉันก็เป็นคนลงทุนให้กับแก แต่ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอก เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน หลังๆมา แกบอกว่าแกอยากได้สินค้าของพี่ไปขาย พี่ก็ส่งสินค้าให้กับแก โดยที่ไม่คิดกำไรจากแกเลยแม้แต่บาทเดียว แล้ ตัวแกล่ะ พอแกมีเรื่องอะไรที่ไม่พอใจแกก็มาโวยวายใส่ฉันมาด่ามาว่าฉัน แต่กับไอ้คนที่มันหลอกลวงแกล่ะ ฮะไอ้คนที่มันหลอกลวงแกเนี่ยแกกลับเชื่อคำพูดของพวกเขาง่ายๆแต่กลับไม่เชื่อคำพูดพี่สาวคนนี้ แล้วที่สำคัญไปมากกว่านี้เนี่ยนะแกยังจะตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องกับฉันอีกถึงตอนนี้แล้วอ่ะแกยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอฟีฟ่าว่าเราเป็นพี่น้องกันนะ
พี่จิ๊บครับก็ ก็ผมโดนพวกมันปั่นหัวนี่
มันไม่ได้เป็นเพราะว่าแกโดนพวกมันปั่นหัวหรอกนะ ฉันคิดว่าแกเนี่ย ไม่รู้จักกตัญญูมากกว่า แถมยังมีความโลภอยู่ในตัวอีกต่างหาก กินบนเรือนขี้บนหลังคา ฟีฟ่า สิ่งดีๆที่ฉันมอบให้กับแกทุกอย่างเนี่ยแกกลับเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันควรทำใช่ไหม
พี่จิ๊บพี่อย่าพูดแบบนี้สิครับเราเป็นพี่น้องกันนะ
พอเถอะ แกไม่ต้องพูดเลยละ แกกลับไปได้ละฉันมีงานที่ต้องทำ ฉันคิดว่าฉันเอาเวลาที่มาเสวนากับแกเนี่ยมาคิดต่อดีกว่าว่าฉันจะหาเงินยังไงให้ได้มากกว่านี้ อ๋อ ใช่สิ เรานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะ เราสองคนไม่ต้องติดต่อกันอีกแล้วนะ เพราะว่าฉันเนี่ย ไม่มีน้องชายอย่างแก
พี่จิ๊บไม่
ออกไป ออกไป ฟีฟ่า แกเป็นน้องชายของฉัน แล้วที่สำคัญเนี่ย ฉันก็รักแกมาก แกควรได้รับบทเรียนบ้าง แกจะได้โตเป็นผู้ใหญ่สักที